ครับนี่ ลวก ครับ นี่เมนูแปลกๆจังน้อยครับนี่ นี่สิก้อยครับนี่ครับผักขี้เหนียวนี่ครับ นี่ชุดไส้ไส้อ่อนข้างใน ผักขี้เหนียว จะทำการก้อยขมครับ ลงไปลวกครับนะ ให้หมด แล้วก็ลวกครับนี่ ลงไป รอเดือดเดือดแล้วลวกลวกครับพอ ลวกลวกครับนี่ โอ้อันนี้สุกไปหน่อยเนี่ยหมดเลย นี่ครับมาหั่นแล้วครับ จะต้มนานหน่อยครับเพื่อให้มันเคี้ยวได้ครับจะได้ไม่เหนียวครับนี่ นี่ลวกๆครับนี่ปลาขี้ริ้วกับ นี่ อร่อยไข่หลังที่ครับที่รูปครับ อย่ามาทำกันครับนี่เครื่องปรุงนี่ครับดีแท้ นี่เตรียมเครื่องปรุงไว้แล้วมาจวดๆครับนี่ได้เวลาแล้วครับ ไป ลงไป ไปครับ เอาใส่ดีลงไปเลยครับผมๆเลยนี่ ดีลงไป ใส่นี่เข้าไปครับ ต้นหอมผักชี นี่ครับ ใส่ไปก็ตามด้วย นี่เลยแซ่บๆครับมาเด้อ กับแก้มกับข้าวใส่หลายแซ่บหลาย นี่ ข้าวคั่ว นะครับ ไปตามด้วยพริกป่น แซ่บครับ ครับ อาจจะจวดต้องกันนะ ครับ น้ำปลานิดหน่อย นะครับ นี่ขอเลยครับ มาแซ่บๆครับมาแซ่บ นี่ ครับ ชิม อืมสุดยอดเลยครับ เพิ่มเผ็ดหน่อยครับเพิ่มเผ็ดหน่อย มาครับแซ่บๆเหมือนกันครับเนี่ย โอ้สุดยอดความอร่อยครับผมกำลังดี นี่ครับ ง่ายๆเสร็จแล้วครับ เราตักเสิร์ฟครับ ออกมาพร้อมเสิร์ฟครับแซ่บๆเหมือนกันเด้อครับผมนี่ขมๆลำๆเลยครับเนี่ย นี่ มาแซ่บๆครับ นี่ ไงหน้าตาครับ ชิ้นใหญ่ๆเลยครับ เสร็จแล้วเพื่อนๆเนี่ย ผักเคียงครับ มาแซ่บๆด้วยกันครับผมเนี่ยอร่อยอร่อยด้วยกันครับนี่มาแซ่บๆครับคำใหญ่ๆเลยเนี่ย นะครับ มาทานด้วยกันครับเนี่ย รวมๆไปเลยเนี่ย นี่ อืม